เดี๋ยว
มันหนีเป็ดมันหนี
เอ้าก็มาดิเฮียหนีก็มาดิ
ไม่เราเราอ่ะเราต้องหนีด้วยเหมือนกัน
เอ้า
หนีหนี หนีหนี
<laughs> พี่บอยข้างล่างมีมอเตอร์ไซค์ พี่บอยก็ดังมีนะก็ดังมี
ไหนวะ พี่ไม่เห็นมอไซค์เลยอะ
นี่อยู่ใต้ตีนผมนะ
เอาโกดังก็มีเหรอ
เออมีหมดเลยแถวเราอะผมมาแถวขับมอเตอร์ไซค์แล้ว
โอเค เดี๋ยวพี่รอ
ตับเสียตับเสีย
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย คือมันเราลงก่อนมันจริงแต่แม่งสี่อะดิมันล้อมเราไง
มอ fucking ไซ
เพราะเมื่อกี้เราไม่ได้ลงก่อนมันเราลงพร้อมๆมันเลยสองตัว
ตาเขามีเป็นไงวะพี่
ไม่ได้ดูเหมือนกัน
โอ้ลืมเลยวะ จะมาจาก ซ้ายบนปะวะ เราไปฟาร์มซอเบอร์มันฟาร์มได้ปะวะน่าจะได้มั้ง โอ้ยมาเล่นไม่แน่ใจอ่ะ
พอยังพอยังแอปหน้าเด็กพอยังจะได้ไปใช้กล้องธรรมดาบ้าง
จะบอกนะว่าพี่พีใช้แอปหน้าเด็กอยู่
ใช่ใช้มาตลอดอ่ะ
พี่นะ
พี่พี่
อ๋อ
เมื่อกี้กี่คิวอ่ะผีตาไปแก
ผมเจ็ดเองพี่อ่ะ
พี่แปด
พี่ยี่แปดเลยเหรอ
แปดแปด
อ๋อ
โอ้โหยี่แปดเลยวะไม่บวกร้อยเลยวะยี่แปดอะ
แบบ
เราเอาแค่กระดังก่อนไหม
เนี่ยอ๋อกระดังเนี่ยนะ
เออไปถึงข้างบนแล้วมันสุ่มเสี่ยงไปนะแต่โกดังไม่ค่อยมีใครมาเท่าไหร่
ได้เลยพี่ ได้เลย ว้าวซึม ไง
เออพอละ
โคตร
เก็บไว้วันอื่นบ้างไอ้เหี้ย
โคตร fucking เท่ โอ้ย แล้วโกดังเลยพี่ชาย โกดังขวาเอง เฮ้ยพี่สวัสดีครับ
โอ้โห
เนี่ย
เฮ้ยเป็ดมันไม่มีของอะไรเลยว่ะ
มันทำไมมันดู drop มันไม่คูณเลยวะ เราเล่น public อยู่ปะเนี่ย
แปลกๆอะ
แล้วผมมี เอส หกแปดหกให้พี่นะ
คืออะไรไอ้หกแปดหก
ไอซองแฝดอะน้ำตั้มอะ
อ๋อ ใครก็ชอบตั้มตั้ม
ตั้มตั้ม
พร้อมละ
ก็พร้อมแล้วอันนี้คือแบบมันจะเป็นต้องพร้อมแล้ว
พร้อมไปฟาร์มต่อ
เอ็ดลู แล้วสตรอเบอร์มันจะรวยไปวะพี่สองคนรวยเหรอมั้ง
ก็ได้อยู่แต่ไม่รู้มันจะมีคนหรือเปล่าไงพี่ไม่รู้ว่าวงมันไปถึงไหนไอ้เครื่องบินไปถึงไหน
ไม่มีหรอกพี่
แต่ถ้ามันผ่านอะสตอเบอร์กับโกดังอะโกดังมันได้ฟาร์มกว่าอยู่แล้ว
ไม่อยากสตรอเบอร์อะ ถ้ามันมีมันเดี๋ยวมันโดน S
ไป
K fucking S ผม เข้าที่ fucking สามศูนย์
เฮ้ยน้องพลอยหน้าแปลกๆนะฮะดูเด็กลงขอบคุณพี่เบียร์ด้วยนะครับผมชาวเออบาบาลอสซ่านะครับยี่สิบเอ็ดเดือนนะครับ Welcome back กันต้อนมาอยู่ด้วยกันเป็นนานๆครับขอบคุณมากครับบาบาลอสซ่า
อ่าดับเครื่องอ่ะดับเครื่อง เซฟ ใช่เราต้องเน้น
Microphone activated.
ได้แชมป์มาเอ้ยรถยังอยู่อยู่เลย เกี่ยวหรอกแม่งฟาร์มอยู่
เออลงก่อนฟาร์มก่อนเดี๋ยวค่อยเอารถ มันว่า
มีของมีแต่ของ drop
มันฟาร์มจากขวามาซ้าย
เดี๋ยวผมปีนเสาเช็คก่อนพี่ชาย ไม่ได้ของ drop เยอะมากเลยนะ
พี่ฟาร์มละไม่น่าจะมี
มีโหของแบบเหลือเลยพี่บอยไม่มีคนฟาร์มครับ
โอเค
มีคูณสี่มีแบบ first aid ตรงกิฟ fucking แท่ง
คูณหกเอาไหมเป็ด น้องชาย คุยกับใครวะ ยังอีกอะ ยังไม่คุยกับกูอีก
เอ้าเมื่อกี้ผิด
ยังอีก
Microphone activated.
อ๋อถึงว่าไม่คุยกับพี่
ไม่อะพี่
ปิดไมค์นี่เอง
อ๋อเมื่อกี้พี่ยังพูดอยู่เลยนะ ปิดเมื่อกี้เหรอ
นั่นน่ะดิ
ของ fucking เหลือเลยครับพี่ชายเอาโห เอ็ม สองจุดเก้าเอาไปรุ่นเล่น
เครื่องบินมา
พี่คุณสี่ยัง
มีหมดแล้วพี่มีคูณหกให้เป็ด
อ๋อโอเค
เครื่องบินเครื่องบิน drop ไหมอะ
ไอ้ดับเหรอ
โอ้
ไอ้ดับเลยครับพี่ชาย เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเครื่องบินอยู่บนหัวกูแต่กูมองไม่เห็นเครื่องบินวะเนี่ย
เหมือนกัน
เอ้า ตอนละ อ๋ออยู่นู่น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  ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นดับนะ
โอเค
ไม่ผมได้คูณหกละ ต่อย
โอเค
พี่มีคลิปแท่งยัง
มีแล้ว
พี่ฟูเหมือนกันนะเนี่ย first aid พี่อะเยอะปะ
ห่าน
โอ้ จัด
เก็บไม่ได้ด้วยสองอันตรงเนี้ย
เฉย แล้วผมมีละ
จบและยี่สิบ
Microphone activated.
แต้มเกลือจัดเลย
ตอนนี้กระเป๋าสามนะเผื่อพี่อยากได้
เอาเอาเอาอยู่ไง
อาร์ครักแหลมผม
อยากได้ปืนคอด้วย
หาให้
แต้มเกลือจัดเลยขอบคุณเคสดอปด้วยหนึ่งร้อย bit thank for donation นะครับ โหคูณหกเต็มเลยตรงนี้
นี่มี พา พี่จะไปเคาะ โอ้ fucking เทพอะ
คาก่อนแล้วกัน
fucking แปด <laughs> พีเริ่ม fucking รั่วแล้ว <laughs> ไม่ใช่พีนะพี่บ้า จะเป็นคนดูแล้วล่ะ
เสียดายไม่เจอปืนเคาะเลยเว้ย
ไปหาไม่ใช่
Microphone activated.
ไม่มีเลยว่ะตรงผมไม่มีเลยปืนเคาะอะ
มีปากปืนมีแล้วยังเป็ด
เอ่อปากปืนอ่าปืนกลอะยังไม่มีพี่
อ๋อโอเค หาอยู่เหมือนกัน
<laughs> ฮ่าโอเค
แต่ปากสไนพี่เจอเพียบเลย
ครับ
พร้อมแล้วละ
อ่ะพี่ได้ปืนเคาะแล้วเหรอ
ไม่ไม่มีได้คา ใช้คาอยู่
ไม่เหมือน ร้อยพี่ละใช่วะเฮ้ยชีท fucking pad อ๋อไม่ใช่ เฮ้ยรถมาพี่บอย
ว่าไง
ทางผมทางผมเนี่ย ไม่รู้ว่าจะขับไปต่อเปล่าหรือว่าขึ้นมาผมเลย ขับไปต่อวะ ขับออกขวาไป
โอเค
เข้ากลางวง
มันเหลืออีกกี่เกมเหลืออีกสิบสองเกมครับ เฮ้ย เป็ดมา
เมื่อกี้อะนะ
เออ
อ่าโอเค แล้วขับตามหลังมาอีก อีกเหมือนกัน
หน้าพี่
ต่อแล้วเหรอ
ยังไม่จอดแต่วนอยู่ วนลงไปข้างล่าง ขับไปละ พี่น่าจะเกี่ยวคันที่สองได้เป็ด
เนี่ยไปไปลายเดียวกันเลย เอารถตามไปด้วยกันน่ะ เฮ้ย เมื่อกี้มันดับเครื่องเหรอ
เออ หาไม่เจอเป็ด
มันดับ fucking เครื่อง ไต่ไปกลางวงแล้วมั้ง
ไม่เจอใช่ไหมเป็ดมองแถวนั้นอะ
ไม่เจอไม่เจอมันไหลไปกลางวงแล้วมั้ง
ส่วนบักกี้อีกคันหนึ่งมันลงไปทางนี้
เดี๋ยวพี่ชาย นี่ไหลไปกลางวงละ ขาด fucking pad
พี่มีใช้อยู่อะคา
ผมยืมก่อนได้ไหม
ได้ได้
ไม่สมัย ยูเอจีเลือกใช้คูณแปดเอามีมีนะพี่
มีแม็กดำเปล่า โอเค
คูณหกมากกว่าคูณแปดเพราะว่าตอนนั้นถนัดคูณไม่ถนัดคูณแปดนะครับ แต่คูณหกมากกว่า ก็ถนัดคูณแปดแล้วก็ใช้คูณแปดด้วย เฮ้ยเรากลาง fucking วง
กลางจัด fucking บลอด
เราแค่รอคนมาเล่นแถวๆนี้แล้วก็สอยสอย fucking หัวมัน พี่ข้างล่างครับพี่
พี่ไปเอามอไซค์
ไม่ไหนๆก็ไหนแล้วพี่ไปดักแม่งตรง คอกกันเลยก็ได้นี่หว่า ขอให้มันเข้ามาคอกก่อนวะ ตอนตบฟรีเทคคิวเนี่ย เป็นน็อกอีก
โอ้ เจอ fucking mini
<laughs> ทำไมอ่ะ พี่พี่ไม่ใช้เหรออย่างนั้นก็เจอ
ใช่ใช่เอามาละ หมายถึงว่าแม่งอยู่แค่ตรงนี้เอง
เปลี่ยน เปลี่ยน อ่าหาไม่เจอจ้ะ
อ่า เป็ดตรงนี้มีคนครับ ยิงกันยับเลยครับ
เดี๋ยวพี่ไปป่ะ
เชี่ยกระสุนเขียวน้อยไปหน่อยวะ
ไก่โคตร นี่เสียงละผมเป็นโคตรไก่พี่ชาย
ไปเอากระสุนเขียวก่อน
ป้อมอยู่ แคมป์กับพี่เป็ดสวัสดีครับน้องไก่ ติด fucking หู <laughs> หลังจากนี้เด็กๆที่แบงเรียนก็จะเดินเข้าไป ว่าเจอเบสว่าไงเบสเพื่อน fucking เยอะอะไรอย่างเงี้ย เยอะ fucking เบสเออนี่เขานี่ไป เยอะ fucking เบสเพื่อนนี่ เนี่ยนะ แกแหละเพื่อนกูพูดโคตร fucking cool ได้อยู่นะ ครับแล้วคราวนี้มันก็จะเป็นเชื้อเหมือนแบบอาบิบ้าพวกซอมบี้อะไรอย่างเงี้ยพอพูดกับเพื่อนเยอะๆใช่ไหมแล้วเพื่อนก็จะติดต่อด้วยเข้าใจปะ แต่เราจะเท่เลยนะเว้ยเราจะเป็นแบบเฮ้ยกูอ่ะเอามาโปรยพวกมึงเลยนะ พอเพื่อนพูดตามเออคราวนี้ ก็มีเพื่อนสามคนแล้วก็จะเดินมาก็โย่ fucking เบส fucking โบสยาวแล้วทีเนี้ย
ใช่ยาว
อะไรยาวพี่
มึง มึงอะยาวละ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเอาแล้วกูชิคชิคแพดไว้ไหนวะโอเค โอเค
อ่ะพี่เดชมาเหรอ
เปล่าเปล่า เก็บไว้เฉยเผื่อแบบ เจอ fucking ปืน
เดี๋ยว fucking ปืน อย่างเช่นสมมติว่าเราจะมีเพื่อนถามว่าเอ้ย ต่อไปเราเรียนอะไรวะ เรียนเออศิลป์ fucking ปะ
ก็บอกว่าเป็นเหี้ยอะไร
ปะอะไรนะ พระ fucking ละเออ
โอเค ไป สอบถามที่ครับ พี ซี เอส แข่งจบแล้วเหรอ ยังครับ
ติดทิ้งเมื่อกี้กินข้าวกินข้าวเสร็จบ่นกับแฟน fucking อิ่ม <laughs> fucking อิ่ม
What the fuck
เฮ้ยพี่บอลโหผมเห็นแบบคนเคลื่อนตัวกันทุกภาพเลยอะ เฮ้ย มอไซค์อันนี้ไม่ใช่ของพี่นี่ ขับมาผมพี่บอย สองตัวสองตัวขึ้นมาผมแน่
Microphone activated.
แต่ว่าผมไหว One fucking down
มันอยู่ตรงไหนอะ
มา fucking one
เป็ดมันอยู่ตรงไหน
smoke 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 เปิดไปได้ smoke ยิงหัวกูได้ไงวะไอ้เหี้ย
ไม่ม
ถามจริง
ี
ไม่ไงโดนพี่กูไปดิ ผมไม่เก่งหรอกพี่กูเก่ง
เอล อาร์ นะเมื่อกี้
เออแม่งยิงอย่างแม่นเลยพี่แม่งลงมาปุ๊บยิงสวนผมมาสองเม็ดอะเข้าหัวมาเลย ปักปักล่วง ไม่ได้สวน
ตรงที่พี่มาร์คมีมอเตอร์ไซค์แล้วก็มีอ่องกล่อง airdrop มีเกาะสามเต็มอยู่
มาร์คสองอะนะ
ใช่
อะไรผมไม่ต้องใช้หรอก
มึงจะไปเอา เอส แอล อาร์ เปล่า
เนี่ยผมแมวเอสอาร์มัน
เอ ดูด้วยว่ามีกี่กระบอก
ได้เลยพี่ชาย น่าจะ fucking รวย fucking knock <laughs> เฮ้ยเหมือนมีสองกระบอกนะพี่บอย
โอเค
ไอ้บ้านี่กอ fucking ซ่า
พี่ใช้ก็ฟักพี่ใช้กอซ่าอยู่
โอเค <laughs> พี่มาถูกทางแล้วเมื่อกี้ <laughs> นี่เราก็มีมอไซค์มันด้วย
อยากรู้ว่าถ้ากอซ่า ใช้คอมเพนได้มันจะโกงขนาดไหน
เบะ แค่นี้แม่งก็แม่งก็ไม่ดีดแล้วอะ มันก็จะโกงแบบโกงแบบ fucking god ที่เมื่อกี้แม่งโคตรเท่นะแม่งเหินมาปุ๊บ ตัดผีโป๊ะโป๊ะล่วงเฉย ทำได้ยังไง เพราะล่าแม่งนัวกันยับเลยอยากไปจ่อเลยวะ
อ๋อมันมีเกาะสามหมวกสามด้วยนี่ใช่ไหม
ได้พี่ผมเก็บมาละ
พี่ไปเอามอไซค์ก่อน
โอเคครับ เอาเอามอไซค์ตรงนี้ไปเอามอไซค์มันดิพี่ไอ้มอไซค์พี่อะ
ไม่เอามอไซค์พี่ศักดิ์สิทธิ์กว่า
เดี๋ยวผมไปแจมขวานะ เฮ้ย ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ข้างล่างวะ
ไม่ใช่กอซ่าผมไม่ใช้เก็บเสียง อยากให้ใช้เหรอ
ขวา
ไอคนที่พิมพ์เนี่ย ไม่เห็นมีซับสักคน
มาแล้วพี่จูจูมาแล้วเหรอจูจู fucking light เหรอ เฮ้ย อ๋อพี่บอยนี่มา รอรอดูฮะรอดูว่าจะไปเล่นกับทีมไหน ที่จะเข้า ที เอส ใคร fucking ลำ พวกเรา อ้างเหรอพี่บอยเราลงไปจ่อหัวมันเลยปะเรานักเลงหมดแล้วอะ ผมออก fucking ขวาเผื่อมีใครแบบอยู่ดีขึ้นมาตบพี่กับขา
ไม่เห็นวะ
fucking คิว
ไม่เห็นไม่เห็น
พี่
ขึ้นรถ
ใต้ตีนผม มันอาจจะไปเห็ดมั้ง ไม่เห็ดก็มาผมมาพี่ ตอด ตายพึบเลยไม่เห็ดยิงผมเฉยเลย มี fucking คน
เกือบน็อก กูก็เช่นกัน
อันนี้วิ่ง ได้ เฮ้ยเจอแล้วพี่ข้างล่างล่าง ปัน fucking knock
เพื่อนมันเปล่าวะ
ไม่แน่ใจว่ะพี่ mark หนึ่งมันน่าจะเป็นในตัวที่ขับรถอ่ะโอ้ยเฮ้ยไม่ใช่เพื่อนมาแล้วแหละ
บนหัวเรามา
ตรงไหนพี่
ได้ยินเสียงรถ
เอาเสียงรถจากเห็ดดิพี่
ใช่เหรอ
เออเสียงรถจากเห็ด เฮ้ยเจอแล้วตัวหนึ่ง Another fucking knock เฮ้ยที่มันฉีกมาไม่ใช่สัตว์พงหญ้า
ข้างบน
เฮ้ยพี่
หลบ fucking ได้ มาร์คให้ตรงไหน
ไปเห็ดมันขับขึ้นไปพี่ จะล้อมกรอบเราไว้แต่เพื่อนมันตายหมดแล้วข้างล่างใช่ใช่ใช่รถเห็ดไม่อยู่แล้วอ่ะ
นั่นแหละนะนั่นคือเห็ดเหรอ
นี่ไอ้นี่เคลียร์แล้วฝั่งเนี้ย จะล้อม fucking กรอบเหรอเฮ้ย โอ้ยเย้ยกรอบ fucking แตกว่ะ
แตกหมดเหมือนกัน
กรอบมันอยู่อ่ะผมวิ่งตามหาพี่กัน
แม่งยิงแม่นดิ
เริ่มเห็นมาแล้ว โอ้โหมันยิงกับใครอยู่ไม่รู้ เฮ้ยมันเหลือสองตัวนี้ว่ะพี่เห็ดยังไม่ไปนะเห็ดอยู่นี่ เฮ้ยนี่พี่โดนยิงวะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
โอเคโอเคผมเอง
เห็นนี้มาร์กละ
ยิงพี่ fucking กูเหรอเฮ้ย เจอโน fucking ลี่ไหนวะ
เดี๋ยวพี่ขับรถล่อดีกว่า
ไอ้ fucking เวน <laughs> ไปไปเรื่อยเลยทีนี้เหี้ยลูก ยังไม่เห็นมาเลยครับพี่ชาย
Microphone muted. Microphone activated.
เจอกันว่าเป็ด
ไม่เจอพี่ผมว่ามันออกขวาเอ้ย <coughs> ออกขวาไปพี่อย่างเงี้ยล้อล้อล้อไปอ่ะมันไม่ล้อไปทางผมสุดท้ายมันจะไปบรรจบที่การตุ๋ยตูดพี่ชายว่ะเฮ้ยไอ้ซ้าย mark เหลืองผมมันก็มีนะเว้ย mark หนึ่งผมอะไอ้ตัวเห็ดอะเดี๋ยวผมดูให้เดี๋ยวยังไม่มี fucking เกาะเนี่ยแหละเฮ้ยไอ้ดอกเพิ่งตกเลยพี่บอลหลังพี่อะเดี๋ยวผมเก็บเดี๋ยว
พี่เก็บแล้ว
อ้าวเหรอ
เออ
ตอนที่พี่ขับรถไปเมื่อกี้คือพี่ไปเก็บไอ้ดอกมาเหรอ
ใช่พี่เจอมาแล้วเป็ดเป็ด
แล้วเกาะก็ ไปละเฮ้ยอย่าสู้ยอดว่ะวิ่งฟักอ้อมมาไม่เห็นตัวมันเหมือนแค่สโมก
อยู่ในสโมกกันแหละออกไปดูซ้ายให้
เพราะผมวิ่งไปได้วะไปละ
Nice
มัน fucking dead
มาร์คสองเพิ่งฆ่ากันเสร็จเป็ด
dead fucking sir โหแล้วในกล่องพี่มันมีกล่องให้ผมเปลี่ยนใหม่อันใหม่ปะวะ
มีเกาะกากากอะก็เกาะเกาะสามเกือบแตกอะ
กล่องกาก เออได้อยู่พี่ดีกับกล่องผมเยอะ
แต่ถ้าจะเอาเกาะสามเต็มต้องวิ่งมาทางพี่
ครับแม่ผมวิ่งไปหาพี่เหรอ
โหต้องออกขวาไปอีกวะ
สวัสดีครับ sorry
airdrop airdrop เก่าพี่เลยตั้งแต่แรกอะเป็ด
ได้พี่เดี๋ยวผมว่าแค่นี้พอ
เจอ
พี่ใครเฮ้ยตา fucking ซ่อได้
มีเพื่อนมันอีกมันเพิ่ง smoke
ดูซ้ายให้ดูซ้ายให้ดูซ้ายให้
เจอต้นไม้นัดเดียว
คนเดียวไหวไหมอ่ะ
ไหว
เฮ้ย นี่ no fucking รู้ ก็
มันน็อกอยู่นะ ข้างล่างเป็นเนินเป็ดเสียเปรียบ
ดูซ้ายอย่างเดียวเลยพี่มันข้างบนมันกลัวมันมาช้อนอ่ะแต่มันแต่ผมไม่เห็นใต้เนินนะเว้ยพี่ผมเห็นแค่ข้างบนนะพี่บอย
อ่านั่นแหละที่พี่บอกว่าข้างเราไม่เห็นก็คือตรงใต้เนินนั่นแหละ
เออหลังใต้เนินอ่ะ หลังใต้เนินซ้ายของพี่อะไรผมว่า
พี่ถอยละพี่ถอยละพี่ถอยละ ได้ไปสองละ
อีกตัวหนึ่งที่พี่ยิงไว้มันก็ที่มันน็อกมันก็ตายแล้วเหรอ
ใช่ตายแล้วสองตัว
ที่เราควรเราควรยัดหน้ามันปะวะ
จะเอามันเลยเหรอ
ถ้าเราอยู่อย่างนี้ต่อเราไม่โดนรุมเหรอวะพี่
เนี่ยพี่ก็มาซ้ายแล้วเป็ด
โอเคเดี๋ยวแม่งโดนแซะไงไม่ใช่อะไรเดี๋ยวโดนแบบ พวกมาแซะตูดแซะตูดอะไรอย่างเงี้ย
อืมใครๆก็กลัวเราเป็ด
เออไอ้เหี้ยเราอะมี no fucking รู้
ไม่เห็นว่าเป็ด
หลังพี่อะ
โอ้โหไปข้างหน้าเจอเลยชัวร์
ไม่เปิดมุม โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวผมดูขวาให้นะ
โอเคพี่เจอละ
เจอเห็ดมี
เจอสโมก ระเบิดมา
อ่าเราเหรอ เอาแล้วมาหาเราได้ไงวะเห็ดมีพี่
ไปเลยเป็ด
fucking safe ไม่ต้องห่วงนะ
ชุบไม่ได้ว่ะเป็ด เป็ดต้องคานมาทางพี่อ่ะ
พี่ต้องเชื่อ พี่ต้องเชื่อมั่น
โอเค
<laughs> บนหัว หนี หนีครับพี่ชาย
ใช่เหรอวะ
ไม่ใช่ใช่อะไรอะ
ไม่มันวิ่งมาเอารถเข้าคืออะไรวะ
ไม่รู้ ไม่รู้ขี้เกียจวิ่งกลับเปล่า
เออกูพาดักแมนไปตายบ้าง เฮ้ยเฮียเป็ด
แปลกนะ
อ่า ต้องมีคนอยู่ตรงนู้นแน่เลย ไอตัวเศษอะเป็ด
ก็มี
อ๋อไม่มี option อะไรเลย อย่างนั้นหรอกหรือ ขอบคุณอาร์ตสักกรินนะครับสี่เดือนแล้วก็เจฟ เอฟ ซี นะครับ ยี่สิบเจ็ดเดือน
Microphone muted.
welcome back กิตาลมาอยู่ด้วยกันเป็นนานๆขอบคุณมากครับ
Microphone activated.
เอ้พี่บอยผมไม่แน่ใจนะผมได้ยินเสียงขวาเลยว่ะ
โอเค แต่ข้างหน้าพี่มีตัวหนึ่ง
โอเค
ไอ้ที่เล่นห้าวมาก
มีชัวร์แล้วมีชัวร์แล้วมีชัวร์แล้วมั้งหนึ่งมีชัวร์แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยไม่น็อก ไม่น็อกได้ไงวะตัวเมื่อกี้ คิดพี่นะข้างหลังอ่ะ โอ
โอ้
้
ยสัตว์เอ้ย
แม่งมากัน
อยู่ต้นไม้ เอาดิมันน็อกอยู่หนึ่ง